ไง ฉันโจแอนนา และฉันย้ายโรงเรียนมา3 รอบแล้ว เรื่องก็คือฉันเป็นนักเรียนดีเด่น และพวกครูให้ฉันเป็นนักเรียนตัวอย่าง แต่สุดท้ายเพื่อนๆก็ทนไม่ไหวเริ่มปล่อยข่าวลือของฉันเสียหายหาย ฉันคิดว่าฉันไม่อยากเรียนกับเพื่อนเลวๆแล้ว ก็เลยขอให้แม่ย้ายฉันไปโรงเรียนใหม่หน่อย ซึ่งเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง เมื่อเข้าเรียนโรงเรียนปัจจุบันครั้งแรก ฉันก็คิดว่าทุกคนจะมองฉันเหยียดๆเหมือนเดิม เหมือนเคย แต่เพื่อนใหม่ที่นี่เป็นมิตรมากเลยทีเดียว มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาทักฉันทันที ไง ฉันซูซี่ มามะ เดี๋ยวฉันพาดูรอบๆ โอ้ ซูซี่เหมือนกับขาเมาส์ตัวแม่เลยล่ะ และเจอกันได้ชั่วโมงเดียว ฉันก็รู้แทบทุกอย่างเกี่ยวกับเพื่อนๆในห้องเลย แต่ก็ดีที่ได้เป็นเพื่อนกับใครสักคนนะคาบแรกคือวิชาโปรดของฉัน คณิต ครูเข้ามามองรอบๆห้องแล้วก็หยุดมองที่ฉัน ยืนขึ้นสิเธอ ฉันยืนขึ้นแล้วก็มองพื้นด้วยความอับอาย คุณน่าจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมา ครูสมิธต่อว่าฉันต่อหน้าทุกคน เพราะว่าฉันย้อมผม เจาะร่างกายและกระโปรงสั้น ฉันแทบจมหายลงพื้นไปเลย หน้าฉันแดงตลอดคาบไม่ได้ฟังครูสอนเรื่องใหม่ด้วยซ้ำ หลังเลิกเรียนฉันก็ถามซูซี่ทำไมครูเพ่งเล็งฉันแบบนั้นล่ะ อ๋อ อย่าไปว่านางเลย บางทีครูก็แปลกๆแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ลืมไปเองแหละ ไม่ต้องห่วงนะ เป็นงี้กับทุกคนนั่นแหละ ฟังแล้วฉันก็ใจเย็นขึ้นบ้าง เช้าวันถัดมาฉันมาโรงเรียนด้วยสภาพเหมือนเดิม และซูซี่พูดถูก ครูสมิธไม่ได้พูดสภาพของฉันเลยสักคำ แต่ครูเรียกฉันมาที่หน้ากระดาน ฉันมองโจทย์และดีใจเพราะเคยแก้สมการคล้ายๆงี้มาแล้ว ตอนอยู่ที่โรงเรียนเก่า แต่ครูก็พูดขึ้น แก้โจทย์ แต่ว่าต้องใช้วิธีที่ครูสอนในคาบที่แล้วนะ อุ๊ย ฉันใจลอยมากเพราะว่าโดนครูสมิธดุจนฉันไม่ได้สนใจฟังที่ครูสอนเลย แต่โชคดีที่ซูซี่ช่วยฉันเอาไว้ เธอหยิบสมุดเล่มใหญ่ออกมากางวิธีทำให้ฉันดูจากหลังห้อง ฉันเล่าทุกอย่างที่เธอเขียนลงบนกระดาน ขยิบตาขอบคุณเพื่อนอย่างซึ้งใจ แต่จู่ๆครูสมิธก็ตะโกน เธอไปเอาตัวเลขนี้มาจากไหนเนี่ย โรงเรียนเก่าของเธอเขาสอนมายังไงเนี่ยฮะ โอ้ยตายแล้ว ฉันคงจะเข้าใจที่ซูซี่เขียนผิดไปนิดหน่อย ครูแย่งปากกาจากมือฉันแล้วก็เริ่มแก้โจทย์ด้วยสายตาที่ไม่แยแสเลยสักนิด นี่ต่างหากคือวิธีที่ฉันอยากให้เธอใช้ ฉันกลั้นขำไม่อยู่ <laughs> แต่ว่านี่มันซับซ้อนจะตายไป ฉันลบกระดานแล้วก็เขียนคำตอบลงไปเอง ฉันเรียนวิธีทำมาจากโรงเรียนเก่า วิธีที่ฉันใช้ง่ายกว่าของครูสมิธอีก แต่คำตอบก็ยังเหมือนเดิม ฉันหันไปหาเพื่อนๆและอธิบายว่าทำยังไง ขนาดเด็กเกเรยังเงยหน้าจากมือถือ แล้วก็จ้องกระดานดำ พอฉันอธิบายเสร็จคนหนึ่งก็พูด โห ตกลงว่าง่ายแค่นี้เองเหรอ โห เด็กใหม่ เธอเก่งดีนะ ครูสมิธไม่ปลื้มเลยแม้แต่น้อย เธอหน้างอข่มความกระวนกระวายไว้ แล้วนั่งลงกับที่ โอเคโจอันนา ถ้าเธอฉลาดนัก งั้นเธอคงสอนข้าต่อไปแทนฉันได้สบายๆเลยสินะ แต่ฉันปลื้มนะ เพราะว่าฉันชอบคณิตมากๆ แต่แล้วครูสมิธก็บอกหัวข้อในคาบต่อไป เธอจะต้องสอนเรื่องปริพันธ์ ฉันหน้าซีดในทันที ฉันไม่เคยเรียนถึงตรงนี้มาก่อนเลย รู้แค่ว่ามันยากสุดๆด้วย แต่ว่าฉันก็ยอมแพ้แบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันต้องทำให้ครูใจมารคนนี้ได้เห็น ดังนั้นฉันเลยใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนอ่านหนังสือเรียน และในตอนเช้า ฉันก็วางแผนสุดเป๊ะได้แล้ว คือเอาจริงๆนะ ฉันก็รู้สึกกังวลสุดๆ แต่เมื่อเดินเข้าห้อง ซูซี่ก็เข้ามากอดนะสู้ๆนะฉันรู้ว่าเธอเอาอยู่ และนั่นทำให้ฉันมั่นใจขึ้น ฉันเริ่มอธิบายเรื่องปริพันธ์และการสอนติดลมเพลินจนฉันเผลอนั่งลงบนโต๊ะของครูเลยล่ะค่ะ ในตอนนั้นฉันไม่สนใจเลยว่าครูสมิธจะว่าไง เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปได้สวยเลย เมื่อจบคาบเพื่อนๆทุกคนต่างปรบมือ แต่ว่าครูดูไม่ปลื้ม เพราะก็แง่ล่ะ ก็ดูสิ ฉันชนะเธอ ฉันกลับบ้านด้วยความรู้สึกปลื้มตัวเองมาก และกำลังบอกแม่ว่าตัวเองทำอะไรสำเร็จมา แต่จู่ๆแม่ก็พูดเสียงแข็ง ไม่เห็นเกรดลูกออนไลน์แล้วนะ ลูกคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ ฉันหยิบแล็ปท็อปของแม่ออกมาแล้วก็แทบสำลักด้วยความแปลกใจ สมุดพกเขียนว่าฉันได้เกรดดีด้านจิตพิสัย ครูสมิธเขียนอธิบายเอาไว้ด้วยว่านั่งบนโต๊ะคุณครู โอ๊ย จะทำตัวน่ารำคาญไปถึงไหนเนี่ย นี่ครูเหม็นหน้านักเรียนที่อธิบายโจทย์ยากๆได้เก่งกว่าตัวเองเหรอ ฉันบอกแม่จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งท่านชมความกล้าของฉัน แต่ท่านก็ยังแนะนำไม่ให้ฉันเถียงกับครูสมิธ เขาเป็นคุณครู ไม่ว่ายังไงทุกอย่างก็ต้องเข้าทางครู ก็ไว้ค่อยดูกันดีกว่า ฉันตัดสินใจจะแก้แค้นครูที่ลำเอียงแบบนี้ แต่เช้าวันถัดมา ฉันยังคิดแผนอะไรไม่ออก ที่โรงเรียนซูซี่ก็ดึงความสนใจของฉันออกจากครูสมิธ นี่ดูสิ เขาประกาศเรื่องการประกวดดาวโรงเรียนแล้ว เธอน่าจะลงนะ ฉันดีใจมากๆจนลืมเรื่องแผนร้ายๆไปสนิทเลย ตั้งแต่วันนั้นมาฉันก็เริ่มเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันอย่างเต็มที่ ทั้งฝึกเดิน เลือกเพลงร้อง ซื้อชุดสวยๆและซูซี่ก็คอยช่วยเหลือฉันทุกเรื่องและอวยพรให้ฉันชนะด้วย สรุปสั้นๆ คือเมื่อถึงวันประกวด ฉันพร้อมเต็มร้อยเลย ทันทีที่ประกาศหมายเลขของฉัน ฉันก็เดินขึ้นเวทีตามที่ซูซี่แนะนำเอาไว้ ฉันมองมั่นๆไปทางกรรมการ แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นหนึ่งในกรรมการ ฉันเห็นครูสมิธ เธอยิ้มร้ายๆและเขียนอะไรลงไปในสมุดด้วยนะคะ ฉันเหงื่อตกเลย แบบนี้ไม่ชนะแง่แง่ต่อให้พยายามสักแค่ไหน ฉันเครียดจนตัวแข็ง จู่ๆขาก็ไม่ให้ความร่วมมือกับฉันจนเหมือนเป็ด เดินติดขัดและเกือบสะดุดลงเวทีแล้วด้วย แต่นั่นไม่แย่ที่สุด ระหว่างช่วงแสดงสันทนาการ ฉันขึ้นเสียงสูงไม่ถึงจนร้องเพี้ยนแบบสุดๆออกมาเลยละค่ะ แล้วผู้ชมหัวเราะลั่น และครูสมิธก็ยิ้มร้ายออกมาบนใบหน้า พวกคุณคงจะพอเดาออก ฉันแพ้การประกวดด้วยความสงสารกรรมการให้ฉันแบบกลางๆ แต่ครูสมิธตัดสินใจบี้ฉันให้ตาย และให้คะแนนต่ำที่สุดที่ให้ได้ 1. น้ำตาฉันเอ่อคลอเบ้า กำลังจะวิ่งหนีจากความน่าอับอายนี้ แต่จู่ๆครูก็หยิบไมค์ขึ้นมาพูด โจแอนนาครูคาดหวังกับเธอมากกว่านี้นะคราวหน้าเธอช่วยพวกเราหน่อยสิไปฝึกเดินฝึกร้องมานะครูสงสารลูกตากับหูตัวเองเหลือเกินแบบนี้มันเกินไปแล้วนะคะเธอไม่มีสิทธิ์มาทำให้ฉันอับอายแบบนี้เลยฉันหยิบไมค์แล้วก็พูดทุกอย่างที่คิดต่อครูสมิธออกไปจนหมดหัวใจทั้งกรรมการและผู้ชมต่างอ้าปากค้างซูซี่คอยทำนิ้วจู้ปากอ้อนวอนขอให้ฉันเงียบแต่ว่าฉันหยุดไม่อยู่แล้วหลังจากฉันด่าจนไฟลุกจบฉันก็ถอนหายใจรู้สึกโล่งอกขึ้นเยอะในที่สุดฉันก็ลงจากเวทีด้วยสีหน้าภูมิใจแล้วก็ปล่อยโฮออกมาตอนที่ฉันนั่งอยู่บนทางเท้าหลังจากเรื่องฉาวแบบนี้ยังไงฉันก็ต้องหาโรงเรียนใหม่อยู่อยู่แล้วล่ะค่ะ ทั้งที่คิดว่าตัวเองหาเพื่อนใหม่ได้แล้วแท้ๆฉันเดินกลับบ้านแต่ว่าจู่ๆก็ได้ยินเสียงซูซี่เดี๋ยวโจแอนนาฉันมีเรื่องจะบอกเธอจะบอกอะไรล่ะ ฉันมีเรื่องที่ปิดบังเธออยู่ตอนครูสมิธย้ายเข้าโรงเรียนเราพวกนักเรียนหญิงก็เหมือนกับเธอเลยเราแต่งตัวรัดรูปแต่งหน้าทำผมแต่แล้วเราก็เห็นอะไรแปลกๆยิ่งเราดูดีเกรดก็ยิ่งแย่มันน่าสงสัยเราก็เลยลองขุดดูปรากฏว่าตอนนี้ครูยังวัยรุ่นเธอสวยมากๆแล้วก็เข้าร่วมการประกวดนางงามครูเกือบจะชนะแล้วแต่จู่ๆกรรมการก็เลือกสาวอีกคนเป็นผู้ชนะฟิโอนาฮิลครูสมิธใจสลายป่นปี้หลังคู่หมั้นของครูทิ้งเธอไปหายายฟิโอนาคนนั้นเธอก็ซึมเศร้าขึ้นมาเริ่มไม่ดูแลตัวเองแล้วก็หันมาแต่งตัวจืดชืดแต่ดูเหมือนว่าหลังจากนั้นครูสมิธจะเกลียดพวกคนสวยๆแล้วก็มาลงที่พวกเราเราตัดสินใจว่าจะไม่ยั่วโมโหครูและพยายามแต่งตัวธรรมดาฉันโมโหขึ้นมาทำไมเธอถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรกฉันจะได้ไม่ต้องเตะตาครู ฉันดีใจมากตอนที่เธอเข้ามาเพราะว่าครูสมิธจะได้เลิกยุ่งกับเราแล้วก็ไม่สนใจเธอแทนฉันขอโทษนะที่ฉันทำมันแย่มากแต่ว่าฉันชอบเป็นเพื่อนกับเธอจริงๆไม่อยากให้เธอย้ายไปโรงเรียนอื่นเลยฉันยกโทษให้ซูซี่เพราะว่าเธอกล้ามาสารภาพทุกอย่างแต่ว่าฉันไม่อยากโดนไล่ออกจากโรงเรียนก็ต้องหาทางคืนดีกับครูสมิธให้ได้ฉันใช้เวลาเย็นนั้นค้นในเน็ตแล้วก็อ่านเรื่องเกี่ยวกับการประกวดในครั้งนั้นและในตอนเช้าฉันก็คิดอะไรออกไปโรงเรียนแต่เช้าจะได้ดักเจอครูสมิธที่ห้องพักครูแน่นอนเธอไม่ปลื้มที่เจอฉันแต่ครูก็ยอมอยู่ด้วยขอโทษนะคะเมื่อวานหนูพูดอะไรที่ไม่ควรไปหลายอย่างนักเรียนพูดแบบนั้นกับครูไม่ได้นะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ครูทำหนูเจ็บจริงๆตอนนี้หนูจะไม่โกหกและหนูอยากจะช่วยคุณครูนะคะครูจำฟิโอนาฮิลได้ไหมเธอทำงานเป็นนางแบบอยู่และอีกหนึ่งอาทิตย์เธอจะขึ้นประกวดนางงามมิสนิวยอร์กมันเป็นเวทีสำหรับคนที่แต่งงานแล้วคุณครูลองลงสมัครด้วยแล้วก็ชิงมงกุฎมาจากคู่แข่งในอดีตดูไหมล่ะคะครูสมิธมองเหมือนว่าฉันเป็นบ้าแต่ฉันไม่ยอมแพ้แล้วก็โน้มน้าวครูต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายครูก็เลิกโกรธจนหน้าแดงครูจะไปประกวดเวทีได้ยังไงดูครูสิไม่ใช่สาวสวยแบบเมื่อก่อนแล้วนะ บ้านะ ครูสวยจะตายไป แต่เพราะว่าเหตุผลบางอย่างครูกลับลืมไป ครูสมิธยิ้มและตกลงตามแผนหลุดลอกของฉัน ในวันเดียวกันเราก็เริ่มเตรียมตัวในการประกวด หลังเลิกเรียนฉันพาครูไปที่ซาลอนเสริมสวยของแม่ แล้วก็เลือกชุดกับเครื่องเพชรสวยๆให้กับครูสมิธกับซูซี่ และเมื่อเราเห็นลุคใหม่ของคุณครู แล้วก็กระโดดด้วยความดีใจ ครูของเราสวยปังมาก เราใช้เวลาซ้อมการเดินให้ถูกต้องกันอยู่ตลอดอาทิตย์ ครูสมิธหัดการเดินแคทวอล์กอย่างมั่นใจ จนเหมือนครูอายุยังไม่พ้นเลข2เลย ซูซี่กับฉันปลื้มใจกับผลงานมาก และชวนเพื่อนๆในห้องไปเชียร์ครูในการประกวด และในเย็นสุดสำคัญวันนั้น เราไปรวมกันที่ห้องโสตทัศนศึกษา ส่วนซูซี่กับฉันอยู่หลังเวทีกับครูสมิธ เธออารมณ์ดีมากเลยค่ะ แต่แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาเรา ฉันจำเธอได้ในทันที เธอคือฟิโอนาฮิล เธอเข้ามากอดครูของเราเหมือนกับเป็นเพื่อนกันมาก่อนยังไงอย่างนั้น เธอยิ้มน่ารังเกียจออกมา แล้วก็เริ่มคุยชีวิตของตัวเอง อวดรูปรีสอร์ทหรูที่ไปมา และปรากฏว่าเธอแต่งกับผู้ชายที่แย่งไปจากครูสมิธด้วย และตอนนี้มีลูกด้วยกัน3 คน หลังรู้แบบนั้นครูสมิธก็ใจพังเละเทะเลยละค่ะ สาวๆ เราไม่น่าทำแบบนี้เลย ครูไม่น่าร่วมประกวดเลย ไม่ค่ะ ครูยังยอมแพ้ทั้งๆที่ชัยชนะอยู่แค่นี้ไม่ได้ ก็เห็นคุณฮิลแล้วนี่คะ ครูทั้งสวยกว่าแล้วก็สาวกว่าตั้ง100 เท่าเลยนะ ซึ่งแปลกอยู่ที่คำพูดของฉันได้ผล ครูของเราได้สติและก็ทำผลงานได้ดีมาก จนฉันมั่นใจว่าครูต้องได้ตำแหน่งมิสนิวยอร์กคนต่อไป ก่อนประกาศผลเหล่ากรรมการลุกไปพัก แล้วฉันก็รีบไปเข้าห้องน้ำกำลังจะเปิดประตูออกมา ฉันก็ได้ยินเสียงของฟิโอนาฮิล ฉันยืนบนชักโครกแล้วก็โผล่หัวมามองจากข้างบน ฉันเห็นเธอร้องไห้ซบไหล่หญิงชราคนหนึ่ง ฉันหยิบมือถือออกมาถ่ายเอาไว้ ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้ยินอะไรแบบนี้เลยล่ะค่ะ แม่สมิธเขาดีกว่าหนูตั้งเยอะ ครั้งนี้มันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเธอจะต้องชนะแน่นอน และรอบนี้แม่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก แม่คิดเอาไว้แล้วล่ะ เหมือนรอบที่แล้วนั่นแหละ แม่ยัดเงินให้ผู้จัดการแล้ว มงกุฎจะต้องเป็นของลูกอีกครั้ง ฉันช็อกไปเลย นี่มันต่ำมาก ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ครูสมิธเสียใจ เพราะว่าชัยชนะปลอมๆจากคู่แข่งจอมขี้โกงอีกรอบแล้ว ดังนั้นทันทีที่ทั้งคู่ออกไป ฉันก็รีบวิ่งไปที่หลังเวทีไปหาพิธีกร และเล่าทุกอย่างที่ได้ยินมา แล้วก็ส่งวิดีโอให้ดู จากนั้นเราก็เดินไปคุยกับครูสมิธและยิ้มอย่างมีเลสไนหนูว่าหนูมีเซอร์ไพรส์ดีๆมาบอกครูแล้วล่ะ ครูกำลังจะพูดอะไร แต่ว่ากรรมการก็กลับมานั่งที่แล้ว พิธีกรขึ้นเวทีมาแล้วขอคั่นเวลาผู้ชมสักครู่ วิดีโอของฉันที่ถ่ายในห้องน้ำเริ่มเล่นบนโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์ ไม่กี่วินาที กรรมการก็นิ่ง แล้วก็อ้าปากค้างไปเลย ทุกคนต้องเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมา ตำรวจเข้ามาจับกุมทุกคนที่มีส่วนรู้เห็นในการล็อกผล ครูสมิธร้องไห้แล้วก็กอดฉันเอาไว้แน่น โธ่หนูลูก ฉันโทษตัวเองที่แพ้ในครั้งนั้นมาตลอด 20 ปีเลยเหรอเนี่ย ฉันเสียความมั่นใจจนเอาไปลงกับนักเรียน แต่สุดท้ายฉันกลับไม่ใช่คนที่ผิด เสียงพิธีกรพูดขัดครูสมิธเอาไว้ จากเรื่องที่เกิดขึ้นเราต้องประกาศผู้ชนะตัวจริงแล้วล่ะครับ กรรมการครับช่วยประกาศผู้ชนะด้วยครับ ฉันใจเต้นแรงมาก หลับตาปีแล้วก็กำหมัดเอาไว้แน่น แล้วเราก็ได้ยินชื่อครูสมิธเยี่ยม ครูชนะ ชนะแล้วเย็นวันนั้นครูก็ได้มงกุฎที่คู่ควรมานาน แต่ครูกลับยกให้ฉันแทน ครูบอกว่าฉันควรได้รางวัลนี้ คู่ควรมากกว่าครูอีก และจากนั้นชีวิตโรงเรียนของเราก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สาวๆไม่กลัวการใส่เสื้อผ้าแฟชั่นและการแต่งหน้าแล้ว ครูสมิธกลายเป็นคนสวยยิ้มหวาน และเริ่มนับถือพวกเราที่ความรู้แทน ก็เกือบแล้วนะสำหรับฉันในฐานะลูกศิษย์คนโปรด บางทีฉันก็ได้คะแนนพิเศษมานิดหน่อย แต่อย่าบอกใครนะ2-3 วันก่อน ครูสมิธชวนฉันกับซูซี่ไปปาร์ตี้น้ำชาหลังเลิกเรียน คิดดูสิ ผู้ชายคนที่เคยทิ้งเธอไปหาฟิโอนาฮิลทักมาหาครู แต่แน่นอนว่าครูปฏิเสธเขาไป ฉันก็เลยได้เพื่อนมา2 คน คนหนึ่งอายุเท่าฉัน และอีกคนเป็นครู ส่งวิดีโอนี้ให้คนที่ต้องดูด้วยนะคะ